ค่ะพ่อมนค่ะ
สวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
เป็นคลิปที่สองโค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามาตามคุณพ่อมื้อนี้วันที่ สิบสี่ แล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
สิบห้า สิบหก อีกสองมื้อเลขก็ออกแล้วค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมื้อคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะล่าสุดว่าสั่นฝันแนวใดนอ
ฝันว่าไป ไปน้ำทาง ไปน้ำทางไปพ่อบ้านจักเป็นบ้านนี้ยัง มันมีการมีงาน
ค่ะ
เออก็ เข้าไปใน บ้าน เขาว่าเป็นงานบุญมาครับ เขาว่างานบุญ มันนั่นมีหนังมีหมอลำเขาว่า
อืม
อยู่อยู่ในวัดเขาว่าเนี่ย
ค่ะ
บ้านนี้ ว่าจะเข้าไปบ้านนี้ พันไปพ่อบักมันอันนั้นนะ บัก มู บักมันมันเสียชีวิต
ก็คือเสียไปแล้ว
หมู เออมันมันเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
พ่อมัน
ค่ะ
ก็ได้ได้ถามมัน อัน ตัวอะไรจักปีเฮ้ยว่า ถาม
ค่ะ
ให้ถามเธอ เธอก็ตอบขึ้น เขาในหาสิบแล้วว่า
ได้ห้าสิบปี
เออเขาในหาสิบแล้วได้
อืม
หมอก็บ่ถามตอบ เพราะว่า อันเสียหมอนุ่ง ใส่แต่อันทรงหัวโหดน้ำดำ
อืม
เสียหมอนุ่ง ถามอายุวันว่าตัวไหนจักปีไปถาม เขาในห้าสิบไปเขาในห้าสิบปี
อืม ค่ะ
หมอว่า มาเนี่ย ตัวจะไปหยังไปนั่น เขาว่าสิไปฟังลำ
อืม
ไปสิไปฟังลำมันก็ ได้ยินแต่เสียงหนังเสียงหมอลำ มันดังอยู่พุ่น อยู่ในวัดพุ่น
อืม
หันบ่ทันได้ไป
ค่ะ
มาเนี่ย อัน พอกันไหม ซื้อเราให้หมอแก่ก็น่าทางนี้ได้ว่าตัวแก่เราอยู่บ่เฮ้ยแก่ เพราะว่าซื้อเราวัน เรา ซื้อเราเนี่ยจะกวดใจหนึ่งเหมือนกัน
อืมซื้อเหล้าขวดใหญ่
เออพ่อ
อืม
พ่อนั่นนะพ่อมู
ค่ะ
พ่อมูใหม่นะก็ว่าย่านหมอเลย
อืม
จากว่าหมอตายอยู่นั่นบ่ยา
อืม ค่ะ
บ่ยา ก็เลยว่า
จั่งใดต่อคะคุณพ่อ
เลยว่าก็เลยนั่งอยู่โต๊ะหน้าบ้านเขา เสียงหนังมันก็ดังถึงทังถึงทัง หมอลำก็ลำ บ่อนบ่อนอยู่ใน อยู่ในวัด
อืม
หันอยู่ในวัด ทางนี้พากันอยู่ในบ้าน
ค่ะ
อยู่ในบ้านอยู่ร้านค้า ถือร้านค้า
อืม
อืม แต่เรื่องกับแพงเรามาบ้าน เรื่องในกินนั่น เราเป็นเราอันนั้นมาเนี่ย เป็นเราโทษวัน
อืม
เออมันโมเมนบักเราบักสี่สิบ
ค่ะ
เป็นเราโทเราโท เป็นเราโท ก็ได้ได้กินน่ะนะ กินโจกหนึ่งโอ้หวานเว้ยแซ่บเว้ยว่ะ
อืม
ได้แต่หวานนะ
โอ้ ค่ะ
เป็นเราโท เป็นเราโทบ้านไง เพิ่นว่า โอ้ยเส้นเลยเพิ่นน่ะ เออมันสิให้ดอกเงินบ่ได้ว่าเส้น สิให้เงินอยู่
อืม
ก็ได้ว่าเว้าก็ไม่ค่า
ค่ะ
บ่ได้ให้เส้นเด้อนะชื่อสดนะเออ
อืม
เดี๋ยว ว่าสิเอาเงินให้เขาจังซั่น ก็ได้ หมอนั่นก็แพงมาหมอผู้ตาย
ค่ะ
เสียมืออ่ะกินน้ำเฮาเลยเฮ้ย พอกันไหมเออกินมัน กินมันเป็นเหล้าโถหวานโมเมนเหล้าบวกสี่สิบโอ้ย
อืม
หวานหอม ก็เลยได้หวานนะ
ค่ะ
โถหวานก็ ก็ได้ไปไม่อีกบ้านโอ้ยกินเดียวนั้น ไปบ้านพากันสิไปบ้าน ไปเบิ่งหนังฟังลำก่อน ไปว่าไดคนก็เป็นแซ่ๆอยู่
อืม
คนย่างนำทาง
ค่ะ
ย่างนำทางสิเข้าวัด บ้านนี้ก็ บ้านนี้แต่เออว่าคนแลนน้ำทางว่านะตีกันตีกันมาท่านตีตีกันถ้าดีกันลี่นะลี่มัน
อืม ค่ะ
หมอตายก็ไปเพราะหมอตาย
อืม
ไปไปไปบ้าน
กระเจิงกันไปเลย
ดีเออดี ว่าดีดีดีบ้านก็เลยอันหูเมีย
อืม ฝันส่ำนี้เนาะ
ได้ เออ
ค่ะ
ก็ได้หูเมียเนาะ
บัดนี้สิขออนุญาตถามคุณพ่อได้บัดนี้ หลังจากเว้าความฝันจบแล้วเนาะ สิถามคุณพ่อว่า คนที่เสียชีวิตไปที่ว่าหมู่นี่ ที่ว่ามาผู้เดียวนี่ คุณพ่อรู้จักเพิ่นบ่
จัก
บัดนี้ตอนเพิ่นเสียชีวิตอีหลีนี่ เพิ่นเสียชีวิตตอนจักปีรู้บ่
โมหูแล้วตอนนี้โมหู
ตัวนี้บ่รู้เนาะค่ะ
โมหู
ตัวนี้บ่รู้ว่าเสียชีวิตตอนจักปี
อืม
แต่รู้แต่ว่าเพิ่นบอกในฝันว่าเพิ่นเสียตอนหา บ่ได้ว่าเสียเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอายุห้าสิบปีเด้เนาะคุณพ่อ
เออ ไอ้ไอ้ตัวร้ายมันได้เว้ย
อืม ถามอายุกัน
เออถาม
เพิ่นว่าเพิ่นอายุห้าสิบปี
ถาม เออห้าสิบแล้วล่ะเฮา
อืม ค่ะ บาดนี้ คนที่ไปซื้อเหล้า ว่าสิไปซื้อเหล้าขาวนี่เป็นไผสิไปซื้อ
อืม
เป็นผู้เพิ่นเสียหรือเป็นคุณพ่อ
หมดแล้วเป็นพ่อนี่เป็นพ่อนี่ติ
อืมเป็นคุณพ่อ
พ่อหมู่ใหม่สิซื้อให้หมอกิน
คุณพ่อนี่ไปซื้อมา
เออ เออเออ
ซื้อนี่เป็นซื้อ ซื้อมาเป็นเหล้าขาวสี่สิบดีกรีแม่นบ่คะ
เออเป็นเราสี่สิบ
แต่ว่าเอามาบัดกินแล้วมันเป็นเหล้าโทแม่นบ่คะ
มันเป็นเราโท
อืม บัดกินแล้วเป็นเหล้าโทเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ได้กินนำเขาบ่
ก็กินนั่นน่ะ
ได้กินแม่นบ่คะ
เออ
คุณพ่อก็ได้กินแล้วก็ผู้เพิ่นเสียชีวิตก็กินคือกันแม่นบ่คะ
เออ กิน
อืม ต่างคนต่างได้กินเนาะค่ะ หลังจากกินแล้วนี่ก็ไปเที่ยวงานวัด
เออไปแล้วเขาตีกัน
อืม ก็เลยพากันแล่นหนีจากกันเลยบัดนี้
เออแรงดีไปดีมัน
อืม ค่ะ
มันแต่ก็ทางมาเออ
ค่ะ
ดีวะ
สิขอถามแนวทาง
ดีก็ได้ มันเสด็จขึ้นของเมียมัน
ค่ะ สิขอถามแนวทางกับคุณพ่อได้บัดนี้
ว่าก็ตี
แนวทางตัวเลขคุณพ่อสิให้ตัวใด
ก็จะให้อายุบักมันตายเห็นไหม
อืมอายุผู้เพิ่นเสียเนาะ
เออ เออมันบาหาชีพ
ห้าศูนย์เนาะค่ะ
อ่า
บาทที่นี่สิถามอายุคุณพ่อได้บัดนี้คุณพ่ออายุจักปี
หาศูนย์ หกสิบสาม
หกสิบสามอย่างหกสิบสี่บ่
เนี่ยนะย่างเขาไปหกสิบสี่นี่แหละ
อย่างหกสิบสี่แล้วเนาะค่ะหกสิบสามเต็มเนาะค่ะอย่างหกสิบสี่
หกสิบสามย่างเขาหกสิบสี่
แนวทางในงวดนี้เนาะค่ะคุณพ่อให้ห้าศูนย์กับ
อืม
อายุของคุณพ่อเนาะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมเลขสี่ศูนย์นำเนาะคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อนี่ได้ไปซื้อเหล้าเนาะค่ะเป็นเหล้าขาวเนาะค่ะสี่สิบดีกรีเนาะค่ะเอาสี่ศูนย์ติดไว้นำเนาะค่ะแนวทางโค้งสุดท้ายนี่เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม อืม
ค่ะนอกเหนือจากนั้นเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมฟังความฝันแล้วก็ตีเอาเนาะค่ะผู้ใดตีได้ตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะแนวทางนี่ ควรสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมที่เขามารับชมเนาะค่ะเคยฝันแบบนี้บ่หรือว่าเคยได้ยินคนอื่นฝันแล้วเว้าสู่ฟังเนาะค่ะแนวทางตัวเลขควรสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันเนาะค่ะให้แนวทางซึ่งกันและกันเนาะค่ะ ก็ขอให้คลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับ พ่อมนสุขุสุคนค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
มีซ้ำนี่เนาะ
นี่เท่านี้ละอืม
ขอบคุณพ่อมนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
เท่านี้
ก็มาสรุป
แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองโค้งสุดท้ายเนาะค่ะของพ่อมนค่ะเพราะว่า มาตามเพิ่นมื้อนี้วันที่สิบสี่ค่ะท่านผู้ชมพ่อมนนี่เพิ่นฝันคักเพิ่นว่าฝันเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆเลยเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่า จักย่างไปไสเพิ่นว่าย่างนำทางไปแล้วเขาไปในหมู่บ้านแต่บ่ฮู้ว่าหมู่บ้านนั่นเป็นหมู่บ้านอยู่ไสเพิ่นว่าค่ะ ฮู้แต่ว่าหมู่บ้านนั่นเขามีการมีงานมีบุญเพิ่นว่าเป็นบุญบ้านเขาจัดงานอยู่ในวัดเพิ่นว่าค่ะในความฝันไปแล้วว่าสิไปเบิ่งหมอลำเพิ่นว่าแต่ว่าไปพ้อหมู่เก่าเพิ่นว่า แต่ว่าหมู่เก่านี่ได้เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นว่าค่ะหมู่ที่ฝันเกี่ยวฝันเห็นได้เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นว่าค่ะมาพ้อกันเพิ่นว่าในความฝันนี่ก็เลยถามหมู่เนาะค่ะ ว่าหมู่นี่อายุจักปีเพิ่นว่า ถามหมู่ว่าเฮ้ยโตอายุจักปีตอนนี้เพิ่นว่าค่ะถามหมู่เพิ่นเนาะค่ะหมู่เพิ่นก็เลยบอกว่าเฮาห้าสิบปีเพิ่นว่าค่ะ หมู่ผู้ชายก็เลยบอกห้าสิบปีตอนนี้เพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้น พ่อมนถามอายุเรียบร้อยพ่อมนก็เลยว่าอู้ยดีใจเด้ว่าสันมาพ้อหมู่เก่าว่าสันในความฝันเนาะค่ะสิเลี้ยงเหล้าหมู่ก็นะเพิ่นว่าค่ะพ่อมนก็เลยไปซื้อเหล้าเนาะค่ะสี่สิบดีกรีเนาะค่ะเอาขวดใหญ่เลยเพิ่นว่าค่ะซื้อมาแล้วก็มาแพง สู่กันกินเพิ่นว่าบัดกินลงไปแล้ว มันบ่แม่นเหล้าสี่สิบดีกรีเพิ่นว่ามันเป็นเหล้าโทเพิ่นว่าค่ะ หวานแซ่บแห้งเพิ่นว่าค่ะพ่อมนก็กินหมู่ก็กินเพิ่นว่าค่ะกินนำกันทั้งสองคนเพิ่นว่าค่ะหลังจากกินแล้ว ก็เลยชวนกันเข้าไปเที่ยวงานวัดเพิ่นว่า คนก็หลายหลายเพิ่นว่าค่ะ พอเข้าไปแล้ว บ่ทันฮอดซ้ำเพิ่นว่าคนนี่ลังออกมาเพิ่นว่าเห็นคนลังออกมาเนาะเขาตีกันว่าซั่น ต่างคนต่างแลนหลี่แลนหลบว่าซั่นพ่อมนก็แลนหลี่เนาะค่ะหมู่เพิ่นที่เสียชีวิตก็แลนหลี่เลยจากกันเพิ่นว่าค่ะเลยไปไผไปมันเพิ่นว่าหลังจากนั้นก็ฮู้เมื่อเพิ่นว่าพ่อมนให้แนวทางมาเนาะค่ะเลขสองตัวก็คือ ห้า ศูนย์เนาะค่ะ เลขสองตัวห้าศูนย์เพิ่นให้มาเนาะค่ะเป็นอายุของผีหมู่เนาะค่ะที่บอกในฝันเนาะค่ะพอเพิ่นถามกันว่าอายุจักปีผีหมู่บอกอายุเฮาห้าสิบปีเพิ่นว่าค่ะแต่ว่า อายุที่เพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะตอนเพิ่นเสียชีวิตอีหลีน่ะพ่อมนเพิ่นบ่ฮู้เนาะค่ะแอดก็ได้ถามแล้วเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเสียชีวิตตอนอายุจักปีเนาะค่ะฮู้แต่ว่าในฝันเพิ่นบอกว่าตอนนี้เพิ่นอายุห้าสิบปีเนาะค่ะแนวทางเพิ่นให้มาก็คือห้าศูนย์วงกลมให้เน้นเนาะค่ะ แล้วก็สี่สิบเนาะค่ะเป็นดีกรีของเหล้าขาวเนาะค่ะสี่สิบดีกรีก็คือสี่สิบจับมานำเนาะค่ะแล้วก็หกสิบสามอย่างหกสิบสี่เนาะค่ะหกสิบสามนี่เป็นอายุของ พ่อม่นเนาะค่ะพ่อม่นนี่อายุหกสิบสามปีเต็มเนาะค่ะเต็มแล้วค่ะท่านผู้ชมย่างเข้าหกสิบสี่ปีนี้เนาะค่ะย่างหกสิบสี่ปีนี้แต่ว่าบ่ทันฮอดเดือนเกิดเนาะค่ะบ่ทันเต็มเนาะค่ะ เป็นอายุของพ่อม่นเป็นแนวทางของพ่อม่นในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะพ่อม่นนี่เพิ่นฝันอยู่สองเทื่อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ แล้วก็มาเบิ่งคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะคลิปแรกของเพิ่นเพิ่นให้แนวทางมาเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปลักหน่อไม้เขาเนาะค่ะไปลักหน่อไม้มาสองหน่อเพิ่นว่าค่ะลักมาสองหน่อกับค้อนเมื่อเพิ่นว่าเอาใส่ถุงผ้าเมื่อเนาะค่ะ เมื่อแล้วเห็น หมาเนาะค่ะสองโตวเพิ่นว่าแลนไล่เพิ่นสิกัดเพิ่นเพิ่นว่าแต่บ่ได้กัดเนาะค่ะแต่ว่าหมาบอกว่า กัดก้นซะน้อกัดก้นคนซะน้อเนาะค่ะหมานี่เว้าได้เพิ่นว่าในคลิปแรกเนาะค่ะหมาเว้าได้หมาบอกว่าสิกัดก้นคนซะน้อแต่ว่าบ่กัดเพิ่นว่าหลังจากนั้น หมานี่ก็หันหลังกลับไปเพิ่นว่าค่ะ วิ่งไล่ซื่อๆเพิ่นว่าค่ะพ่อมนให้แนวทางมาหนึ่งเจ็ดสองเนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันแล้วก็สองเจ็ดนี่เพิ่นมักแห้งเนาะค่ะเพราะว่าหน่อไม้สองหนอเนาะค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็นสองเจ็ดเลขตีจากฝันวงกลมให้เน้นเนาะค่ะแล้วก็เจ็ดเจ็ดเลขตีจากฝันเนาะค่ะแล้วก็เก้าสองสี่เลขตีจากฝันแล้วก็สี่สี่เลขตีจากฝัน เป็นแนวทางของพ่อมนค่ะ มีเทิงคลิปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ แล้วก็คลิปแรกค่ะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นให้มาซ้ำนี่เนาะค่ะ ก็เลือกเอาตัวที่เจ้าของมัก แต่ที่สำคัญถ้าเลขสามตัวก็อย่าลืม ตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ